ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัชนนท์นสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยฮะแต่ตอนนี้นะครับเรามีข่าวสารเด็ดๆ แซ่บๆ และก็ issue รออยู่แล้วในช่วงของบันเทิงออนสเตจไปกันเลยครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนเขย่าวงการบันเทิงไทยครับหลังจากที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองเฝ้ารอคำตอบอย่างต่อเนื่องสำหรับสเตตัสความสัมพันธ์ของสองนักแสดงดังอย่างวิววรรณรทและก็เจษเจษฎ์พิพัฒน์หลังถูกกระแสข่าวลือบนโลกออนไลน์พัดเข้าใส่อย่างหนักทางเรื่องที่ฝ่ายชายนั้นดูสนิทสนมกับนางเอกสาวคนดังอย่างปรางกัญญารัตน์รวมถึงที่ฝ่ายหญิงมักจะโพสต์ข้อความคล้ายกับกำลังมีปัญหาความรักผ่านพื้นที่โซเชียลของตนเองนั่นเองกระทั่งล่าสุดครับเมื่อวานนี้วันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาหนุ่มเจษเจษฎ์พิพัฒน์ที่เดินทางมาร่วมงาน EVEANDBOY ณ สยามสแควร์วันนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจแทบหมดเปลือกและก็ชัดเจนทุกประเด็นกับกองทัพสื่อที่ว่าความรักกับวิวนั้นเลิกรากันจริงไร้มือที่ 3 ด้านปรางที่ถูกจับโยงนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน
ก็คุยกันแล้วว่าเลิกกันครับก็สักพักหนึ่งแล้วครับ เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่ แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบ อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ มันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนครับตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปลางหรือว่าเป็นใครก็ตาม
สำหรับเส้นทางความรักของวิวและก็เจดนั้นนะครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2562 ฮะทั้งคู่นั้นได้เปิดตัวหลังคบหากัน1เดือนชี้ว่าไลฟ์สไตล์ตรงกันซึ่งวิวเคยเล่าครับว่าทั้งคู่รู้จักกันเพราะว่าเป็นเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงช่วงจังหวะเวลาที่ทั้งคู่โสดจึงมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนด้านหนุ่มเจดนะฮะเคยบอกว่าตนเองประทับใจวิวเมื่อช่วงต้นปี 2562 จากนั้นก็มีโอกาสพูดคุยกันต่อมานะครับความรักของเจดและก็วิวนั้นก็มีโมเมนต์หวานให้แฟนๆสื่อมวลชนได้อัปเดตสอบถามกันอย่างต่อเนื่องและช่วงปี 2566 นั้นนะฮะคู่ของเจดและก็วิวเริ่มถูกจับตามองเหมือนอดีตคู่หวานคนบันเทิงที่เริ่มจะเห็นระยะห่างต่างๆกระแสเรื่องเจดจบสัมพันธ์วิวนั้นเริ่มมีมากขึ้นและถูกพูดถึงปรางกัญญารันถูกหยิบมาพ่วงโยงจนเจอดราม่ากระทั่งวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาครับหนุ่มเจดก็ออกมาเปิดใจถึงสัมพันธ์ที่จบลงด้วยน้ำเสียงและแววตาที่จำเป็นต้องเข้มแข็งเป็นการปิดฉากรักหวานคนบันเทิงอีกหนึ่งคู่หลังศึกษาคบหาดูใจกันมา 4 ปีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักยังเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นและในช่วงคนดังออนสเตจวันนี้นะฮะบอกเลยครับว่าหนุ่มคนนี้นั้นนะฮะ งานแสดงก็เลิศนะครับผมงานถ่ายแบบก็ดีครับล่าสุดนั้นเจ้าตัวนะฮะกระโดดมาเล่นซีรีส์วายอย่างเรื่องหอมกลิ่นความรักนะฮะนั่นก็คือหนุ่มคิมธิติสรรค์นั่นเองครับที่เจ้าตัวนั้นหลุดสปอยออกมาครับว่าเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้างติดตามกันดีกว่าฮะบอกเลยว่าแซ่บมากครับ
บทที่ผมรับนะครับคือบทมิสเตอร์เจมส์คือจริง
อืม
ๆ แล้วผมก็ได้อ่านนิยายมาคร่าวๆเนาะคือทางนิยายเนี่ยบทมิสเตอร์เจมส์อาจจะไม่ได้เด่น
อืม
คือก็เป็นตัวละครที่มีอยู่ในนิยายนะครับ
อืม
แต่อาจจะมีแบบบทบาทน้อยน้อยนิดมากๆครับผมแต่พอมันดัดแปลงมาเป็นซีรีส์เนี่ย
อา อืม
บทนี้จะถูกขยี้ขึ้นมาครับผมมันจะมีปมหลายปมที่มันเชื่อมโยงกับมิสเตอร์เจมส์ครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าจริง
อา อืม
ๆ เป็นตัวละครค่อนข้างที่จะลับ คือจริง ๆ ผมมันมีมากกว่านั้นด้วยนะเฮ้ย
อา
spoil ให้มันมีมากกว่านั้นด้วย
มี เออๆๆๆ
ทุกคนคงอยากรู้แล้วสิ เดี๋ยวรอดูกันดีกว่า
และสำหรับเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมีนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างน้องออมดาวนะฮะที่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับในส่วนของการเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2560 ของเราครับที่ส่งคลิปมาบอกครับว่าขอบคุณทีมงานและก็ขอบคุณแฟนคลับนะฮะที่โหวตให้เขานั้นได้เข้าชิงในชื่อนี้ด้วยครับผมและก็ส่งกำลังใจกันด้วยนะฮะจะเป็นอย่างไรไปติดตามเธอดีกว่าฮะ
สวัสดีค่ะ ออมดาวธนาภาสังกัด SP ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่มีรายชื่อเข้าชิงในงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดสาขาดาวรุ่งหญิงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตแล้วก็แรง support จากทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงของออมดาวด้วยนะคะ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าขันวาแล้วก็คนบอถึกแท็กนะคะ แล้วก็สามารถติดตามออมดาวได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ชื่อว่าออมดาวธนาภาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ยังคงสามารถส่งกำลังใจกับน้องออมดาวกันได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะครับผมผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ไปลุ้นรางวัลพร้อมกันในวันที่ 27 กันยายนนะฮะณโรงละครอักษรา King Power รางน้ำครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอบคุณไปด้วยกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับผมและก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย